บ่ไรคนบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาห้างมิ้มเนาะครับ ห้างจากรองแนอยู่ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ ครับผมเฮาเสียวแล้วเนาะครับ โอ้ครบกระไดคือบ่มีไฟ
คือบ่ควันล่ะ
บ่ไฟมันดับครับมีมีไฟบ่ครับ
เอ้า
กบไม่อยาก อืมไม่อยาก
ไฟดับ ถือขึ้นไปนำ โอ้ย
อย่าอย่าอย่า
เอาหญ้าหน่อยโพด หั่งนิ่ม ท่านว่า เอ้มันถือ ไปเด้อ ควัน ควันล้น
ตอนนี้เขากำลังห่มควันเพื่อให้มันเมาเนาะครับผม ถ้าเมาควันมันจะจุ่มอยู่หม่องเดียวกันเนาะครับ
โอ้ โอ้ไปแล้วเริ่มแล้วเอา
ไฟนี่ต้องมอดดีๆเด้อครับบ่ว่าสิอยู่กลางป่าหรือหยังก็สร้างขึ้นไว้ในกอง
อืม
ไฟในหมู่นี่ครับ
อ้าว
ครับผม
น่ะท่าน
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ
อ่า
จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่างๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
น่ะ น่ะ น่ะ